งานที่ข้าสั่งสำเร็จไหม เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยทุกอย่างเจ้าค่ะ
ดีแล้ว แล้วพวกมันรับปากพวกเจ้าไหม ว่ามันจะมากันพร้อมหน้า
พร้อมเจ้าค่ะ เว้นแต่
ใคร
เจ้าครองภพ เจ้าประแดง แล้วก็เจ้าตองแปงเจ้าค่ะ
ป่านนี้ พวกมันไม่ตายกันแล้วหรือ ไอ้โง่ ตายกันซะให้หมด จะได้ไม่ต้องเปลืองแรงข้า อีกไม่นานก็จะรุ่งแล้ว ถ้างานของข้าสำเร็จ พวกเจ้า ก็จะสบายกันทุกคน
เจ้าค่ะ
มากันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะ อีกสักครู่เจ้าหลวงคงจะมา ว่าอย่างใดเจ้าพนอง หายดีแล้วหรือ
หายแล้ว
ดี ขุนเวียง ดูแลความเรียบร้อยทางนี้นะ ส่วนท้าววงศา ไปกับข้า
เจ้าค่ะ
ข้าต้องการตราแผ่นดิน
ตราแผ่นดิน เจ้าจะเอาไปทำอะไร เจ้าก็รู้นี่เจ้าทิพย์ ว่ามีเจ้าหลวงองค์เดียวเท่านั้น ที่มีสิทธิ์ใช้ตราแผ่นดิน
เจ้าหลวงป่วยอยู่ เจ้าก็เห็น บ้านเมืองจะรอเจ้าพี่ให้หายป่วยไม่ได้ เราต้องช่วยกันแบ่งเบาภาระ บ้านเมืองจะได้ไปให้รอด
ด้วยการที่เจ้าทำอะไรพละการเช่นนี้ เจ้าทิพย์ เจ้าหักหาน้ำใจเจ้าพี่เกินไปแล้ว
เจ้าจะคิดอย่างใดก็ตาม ท้าววงศา
เจ้าค่ะ
ค้นดูว่าตาแผ่นดินอยู่ที่ใดเอามาให้ข้า
เจ้าค่ะ
อย่านะ
ถอยไป
ห้ามคนของเจ้าเดี๋ยวนี้นะ นี่ต่อหน้าเจ้าพี่นะ
เอ๊ะ ไป อยากตายเหรอฮะ
นี่เจ้าจะทำอะไรอ่ะ
หลีกไปนะนางทอพญา ไม่ ข้าบอกว่าให้หลีก ไม่
เจ้าทิพย์ เจ้าทำอะไรอ่ะ เอาของข้าขึ้นมาเจ้าอนันทิพย์
ไม่ เจ้าพี่อ่อนแอทั้งจิตใจทั้งวรกาย พักผ่อนซะเถอะ
แพทย์สยา คนเนรคุณ คนใจคด เอาของข้าคืนมา
ของเจ้าพี่เหรอ แผ่นดินเมืองทิพย์เป็นของพ่อข้า อย่าได้โมโหโกรธาไปเลยเจ้าพี่ ไม่มีประโยชน์อันใดดอก ทหารในคุ้มหลวง เป็นพวกข้าหมดแล้ว
ขบฏ เจ้าเป็นขบฏหรือเจ้านันทิพย์
เจ้าไม่ต้องพูดมาก ท้าววงศา
เจ้าค่ะ เข้ามา
ถึงกับร้องไห้เลยเชียวนะ พระนางหนอเจ้า
เขาป่วยนะ จนเจ้าส่องสุมกำลังได้ขนาดนี้เหรอเจ้าอนันทิพย์ เสียใจ เสียใจที่ไม่เชื่อเจ้าแม่ เจ้าแม่บอกว่าเจ้าน่ะคือเพลิง ที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างได้ ใจนรก กูผิด กูน่าจะปล่อยมึงตายไปพร้อมกับสายน้ำในวันนั้น เสียดาย กูไม่น่าขุนมึง เลี้ยงมึงให้มีกำลังวังชาถึงวันนี้ กูให้ชีวิตมึง ให้ความรักมึง แต่กูไม่เคยเฉลียวใจเลยว่ากูยื่นดาบมาบั่นคอตัวกูเอง เจ้าแม่ เจ้าแม่ ข้าขอโทษ เอาตาแผ่นดินเข้ามา
อย่าให้ข้าต้องรุนแรงกับเจ้าพี่มากไปกว่านี้เลย
อีทิพย์ อีเดรคุณ กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง
ท้าววงศา
เจ้าค่ะ
เจ้าไปที่คุ้มค่า รับเจ้าม่านฟ้ามาที่หอคำ
เจ้าค่ะ
และอย่าลืมใช้เครื่องประดับเกียรติชั้นสูงสุดด้วยล่ะ
เจ้าค่ะ
หยุดก่อนเจ้านางอนันทิพย์ เอาตราแผ่นดินคืนมาเถอะ ถ้าไม่เห็นแก่แผ่นดินเมืองทิพย์ ก็เห็นแก่พ่อข้าด้วยเถอะ
เจ้าเข้าใจผิดแล้วทองพญา ที่ข้าทำไปทุกอย่าง ก็เพื่อนครทิพย์โดยแท้ แล้วก็เพื่อเจ้าหลวง จะได้ใช้ชีวิต ในยามชราอย่างสบายๆไงล่ะ
มันก็เท่ากับเป็นกบฏ ใจคดต่อเจ้าหลวง แล้วก็แผ่นดินเมืองทิพย์นั่นแหละ
พ่อข้าก็โดนอย่างนี้เหมือนกัน ไม่เห็นมีใครนึกถึง พ่อเจ้า ก็ทำอย่างนี้กับเจ้าบุรพครามเหมือนกัน อาจเป็นเพราะกรรมของพ่อเจ้าแม่เจ้าก็ได้ และก็เจ้าด้วยทองพญา
เจ้าทำอะไรข้า
ใคร จะกล้าทำอะไรพระนางหนอเจ้าได้ลงคอ ทหาร อย่าให้เจ้าหลวงเมืองคุ้ม เจ้านางเสคราเทวี แล้วก็เจ้านางทองพญา ออกนอกบริเวณนี้เป็นอันขาด
เจ้าอนันทิพย์ ในมือของเจ้านั้นมันตราแผ่นดินนี่
ใช่ เจ้าหลวงให้ข้า
เจ้าหลวงให้มาเพื่อการอันใด
ก็เพื่อแต่งตั้งเจ้าหลวงองค์ใหม่
อะไรนะ ใครกันนะเจ้าหลวงแต่งตั้งใคร